กลับรอสักครู่นะครับสำหรับใครที่รอคอยอยู่ อารมณ์วงกันไปก่อนช่วงนี้ ใครก็ได้ดึงช่วยดึงยุทธกูลงมาทีแม่งขึ้นไปกองอยู่บานเลย
กแล้วเราจะมีความกล้า เผย
อยากจะบอกว่ากติกาเราก็มีอยู่ว่านะครับนะใครที่ส่ง ตบมือให้กับดีเจของท่านนะครับกูทำเสียงธรรมดาก่อนปะกูเริ่มรำคาญแล้วไม่มีอะไร เห็นไหมฮะมันจะมีตัวนับอยู่ข้างล่างนะฮะก็ส่ง คือวันนี้ใครได้น้อยที่สุดก็จะโดนโบ๊ะแป้ง สวยๆน่ารักน่ารักฟุ้งฟิ้งก็จะเปี้ยนแป้งกันวันนี้ถ้าเกิดใครได้น้อย มึงจะให้กูเปื้อนไปถึงไหนและขนาดนี้ยังไม่พออีกเหรอ แค่นี้ยังไม่พอใช่ไหม ส่งกันได้นะขอบคุณธรรมก๊อตด้วยนะฮะวันนี้มาเป็นโฆษกพิเศษเลย ใครผ่านไปผ่านมานะครับเข้ามาแวะสอยดาวก่อน วันก่อนไอ้ไพ่ป๊อกมันให้ซาวอะไรมาว่ากูก็ลืมไปแล้วจริงๆเดี๋ยวว่าอีกทีนึง เป็นไงวะ ซาวอะไรของมันไม่รู้เดี๋ยวลองดูก่อน อยากจะบอกว่า มันไม่เหมือนงานวัดอะมันเหมือนงานบอลงานตะกร้อแถวข้างบ้านกูเลย เตรียมตัวนะฮะ อันนี้ต่อคิวกันแล้วที่ต่อคิววันนี้พร้อมกันหมดแล้วใช่ไหมเนี่ยที่ต่อคิวกันเนี่ย มันพร้อมกันทุกคนแล้วใช่ไหม ยังไม่พร้อม เอ้ยถ้ายังไม่พร้อมส่งให้พี่ไปก่อนน้องใครก็ได้ลั่นไปเลยจะได้คนเข้าบ้าง เอา jingle ขึ้นก่อนมึงแน่ใจว่า jingle แต่งอะไรวันนี้ ขอก่อนได้ไหมได้เอาแอมมี่ขึ้นมา มันจะไปงาน อยู่ไหนวะน่ะ แบม นี่ไงเลื่อน ขึ้น เอาบนสุดเลยก็ได้อะ มีเวลาให้นะมีเวลาให้ กี่นาทีดี แบงค์
สามพอ
3 นาทีพอมึงรีบขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย มาแล้วไอ้40 อัน เฮ้ย มาอีก10 อัน โอเค การแสดงของดีเจมี่นะคะ ร้องเพลงค่ะ เมื่อกี้ user ที่ตามมาจากห้องดีเจมี่ที่กำลังจัดอยู่นะคะ กดของขวัญด้วยค่ะ มีแค่นี้ที่จะบอก เดี๋ยววันนี้เราเอาเพลงมองแต่ไม่เห็นฟังแต่ไม่ได้ยินมาให้ฟังกันละกันนะคะ เมื่อกี้ตอบขอมา ถ้าแป๊กก็ขออภัยนะคะ ธรรมดา <laughs> เดี๋ยวนะเริ่ม โอเค ความพยายามไม่ช่วยอะไร วันและเวลาก็ร่วงเลยไป ได้แต่หวังได้แต่ฝันจะอยู่ในสายตาสักครั้งจะเพียงแค่มองข้ามๆผ่านๆเหมือนฉันละหายและกลายเป็นไอ แค่หยุดฝน แค่ถูกลมแค่ถูกลมพัดปลิวผ่านไปเท่านั้น ไม่ว่าฉันพูดด้วยคำไหน ไม่ว่าฉันใกล้สักแค่ไหน จะอยู่จะไปไม่ต่างกัน เธอมองแต่เหมือนว่าเธอไม่เคยเห็น ให้ฉันทำไงต้องพยายามสักเท่าไรเธอจึงจะเห็นและจึงจะเข้าใจ ได้ยินคำว่ารัก ทางมันจะยาวจะไกลเพียงใด แต่ฉันรู้ถึงปลายทางที่ไป แต่มันท้อและหวั่นไหว เมื่อยิ่งเดินยิ่งมองไม่ถึงจุดหมาย ไม่ว่าฉันพูดด้วยคำไหน ไม่ว่าฉันไกลสักแค่ไหน จะอยู่จะไปไม่ต่างกัน เธอมองแต่เหมือนว่าเธอไม่เคยเห็น น เธอฟังแต่เหมือนว่าเธอไม่เคยได้ยิน บอกได้ไหมให้ฉันทำไง ต้องพยายามสักเท่าไรเธอจึงจะเห็นและจึงจะเข้าใจ ใกล้กันแต่เหมือนว่าใกล้สุดขอบฟ้า เอื้อมมือออกไปไม่ถึงเธอสักครั้ง จะต้องรักให้มากเท่าไรจึงจะมีความหมายขึ้นมาบอกฉันหน่อยฉันต้องทำขนาดไหน จะพอให้เธอรัก จะพอให้เธอรัก เธอมองแต่เหมือนว่าเธอไม่เคยเห็น เธอฟังแต่เหมือนว่าเธอไม่เคยได้ยิน บอกได้ไหมฉันทำไง ต้องพยายามสักเท่าไรเธอจึงจะเห็นและจึงจะเข้าใจ ใกล้กันแต่เหมือนว่าใกล้สุดขอบฟ้า เอื้อมมือออกไปไม่ถึงเธอสักครั้ง จะต้องรักให้มากเท่าไรจึงจะมีความหมายขึ้นมาบอกฉันหน่อยฉันต้องทำขนาดไหน จะพอให้เธอรัก จะพอให้เธอรัก ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณของขวัญทุกชิ้นด้วยนะคะ
หมดเวลา ขอบคุณด้วย คนแรกมาขอบคุณที่เธอได้มาแล้ว อยากจะขอขอบคุณอย่างเธอได้ไหม แล้ว ไม่ได้เหรอ กูก็พอเป็นนะเว้ยกีตาร์อะไรพวกเนี้ย นะ ดูคะแนนเอาไว้นะฮะ